สวัสดีครับทุกท่านนะครับเอกกี้ ซียู นะฮะตอนนี้เราก็ นะครับมาถึง ร้านขายเฝอหรือก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานั้นนะครับทุกท่านเป็นร้านประจำนะฮะที่เราผ่านทุกครั้งเราก็จะต้องแวะนะฮะร้านนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า นะครับบรรยากาศเป็นยังไงเนาะนะครับ นี่นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในร้านเฝอนะฮะทุกท่าน มา สั่งเฝอรับประทานกันก่อนเนาะ แม่เพิ่นสั่งแล้วแม่นบ่
เอาจักซ้ำปะนี่แม่มาเลย
อันเท่าไรเนาะแม่อันสั่งนี่ยังไปแน่
อันเฝออันเดียวกัน คือกัน
เนาะบัดนี้
นับคนเลยก็ได้ คนซอยไปใส่
เออผู้นั้นล่ะเอาผัวแล้ว
โอ้ ขายดีจนพนักงาน
เอาผัวเนาะ
โอ้ แขกมาหลายๆไปน้ำแขกเลยบ่
บ่นะเอามาจีบกัน
อ๋อครับ
เก้าถ้วยผมบอก
เก้าเก้า
เก้าซ้ำ
เอาสาม
ครับผมร้านเฝอร้านประจำของพวกเราเนาะ
เอาก็ไปมาแต่ร้านนี้นะเขาก็ได้
แม่น
มันมาทุดเที่ยงที่นี่พอดีเลย
มันเที่ยงอยู่นี่พอดี มาฮอดกับหิวข้าวพอดี
มารถใดก็ว่าอยู่นี่เลยเนาะ
แม่น
มันยำแต่กระเที่ยงอยู่นี่
เที่ยงอยู่นี่ตลอด
ตั้งใจแวะก็บอกโลด
โอ้เขาขี่รถเขาเป็นแบบนี้ว่ามาสิ
เดี๋ยวเราสิเสียใจเนาะ
น้อยใจเลยเว้ยเนาะ
มันแซ่บก็เลยต้องแวะ
อยู่
เอาเฝอ9 ชาม ดูชามเบลอเบล่าเนาะ
แถมหลายๆหน่อยเด้อ
ถ้วยใหญ่ๆเนาะทุกท่าน
แม่นะแม่แม่ นี่แน่เลย เอาเลยลงนะ ลองนะ
แม่ค้านี่โสดนะจ๊ะ
ฮะ
เฉพาะวันนี้
แม่ค้าโสดมึงวันนี้ล่ะ บึงมันมีเมงอันนี้เอาไปล่างให้เด็ก
ฝากใจเนาะ
ขอบใจ อ่ะนะฮะเราก็อยู่ ร้านเฝอนะครับ ฝั่งสปปลาวนะทุกท่านสั่งรออยู่ นะครับ ว่าเราจะรับประทานยังไงนะครับผม
แม่ค้าหมอ ไก่เนาะสิได้ขายเปิดวันนี้เนาะ ใครจะมาขายเปิดให้วันคนไทยมากินเนาะวันนี้เนาะ
ต้องไปดอกจ้า ผมมีมองไปมากิน
โอ้ภูเขาสูงจังเลย แต่บ้านผมแล้วมันบ่มีแต่แบบนี้เขาสูงขนาด
ก็รอสั่งนะฮะรอเฝออยู่เราจะมารับประทานก๋วยเตี๋ยวเอ้ยหรือเฝอกันเนาะทุกท่านนะครับ ชามละ 40 บาทนะฮะ40 บาทอยู่ที่นี่เนาะราคาใกล้เคียงกับบ้านเราเลยนะครับ 30 40 เนาะ ก็ได้เยอะนะฮะผักเผือกเยอะเลยนะครับ ชื่อร้านต้นฮักนะฮะ อยู่ระหว่างทางนะครับ จากเราจะเดินทางมุ่งหน้าไปทางท่าแขกเนาะนะครับ เส้นทางเนี้ยนะครับ ก็เป็นร้านแรกเลยนะครับ ที่ร้านเฝอเนาะ ก็เลยเลยจุดผ่านแดนมาราวๆ สักเกือบ 10 กว่ากิโลนะฮะ ทุกท่าน ราวๆ นั้นนะฮะ ถึงจะเจอร้านนี้นะ ลองมาดูนะครับ ถ้าท่านใดมีโอกาสมาก็แวะมารับประทานดูนะครับ แซ่บพี่น้องนะ
ผู้ก็งาม แม่ค้าก็งาม คนก็งาม
คนก็งาม ผู้ใดบ่เฮ็ดงานหยัง
แม่นางอันนี้ละแม่
ขับรถขนเงินอยู่ธนาคารไทยพาณิชย์
อ๋อ ขับรถขนเงินอยู่ธนาคารไทยพาณิชย์
ตอนนี้ก็น้องก็เสิร์ฟเฝอให้กับเราคุณแม่เนาะนะฮะ ให้คุณแม่ไปก่อนนะ ช่วยงานดีเนาะ เด็ก ร้านนี้ก็อยู่ริมทางนะ โอเคเลยนะฮะ บรรยากาศดีใช้ได้เลย คักคักพี่น้อง ข้างหน้าเป็นภูเขาเนาะนะฮะ ดูข้างภูเขา
สบายหากินนะ
โน่นข้างหน้าเป็นภูเขา ภูเขาหินสวยสวย
ให้ตานะก่อน
โอ้ยตาย ขอบใจ ขอบใจ
สาวเสิร์ฟน้อยนะพี่น้อง
มาแล้วทุกท่าน ดูดิ ชามเบ้อเร่อเลยนี่
อีหล่าชื่อหยังนะ
ขอปรุงก่อนนะฮะ ปรุงก่อน โว้ว จะอยู่ใกล้กับ ติดกับถนน
ได้ยินเสียงรถอื้ออยู่ตลอดเนาะ
โอ้ ตลอดเลย
โอ้ เอา
ขอบใจ ขอบใจ
บรรยากาศมันเป็นแบบนี้หรือว่ามันฝนที่ตก มันคือมันมืดเนาะ มันมืดๆ ครึ้มๆ นะพี่น้อง หรือว่าเขามันเยอะ มันก็เลยแบบดูมืดๆ นี่นะ วิธีการปรุงนะ
นี่คืออะไรนี่
เอฟซี
พริกไทย
ปรุงเหมือนบ้านเราไหม ปรุง
ปรุง ใช่ ใส่ชาม ใส่ชามเหมือนกันเลย
ใส่ปากบ่
ใส่ปากด้วย
โอ้ ดีมากเลย เยี่ยมเลย
มีพริกนะฮะ
โอ้
อย่าใส่เผ็ดเยอะเลย
เหลืออีกชามนึง อันนี้ผมเลยบอกอะไร
นี่พอดีเลยนี่
จึ๊บ
นี่ผมเลยไหม
เอาก่อนก็ได้
นั่นๆ
มีผักแก้มเป็น
มาแล้ว
ลูกโดด เป็นมะนาว มีผัก
ไปเลย
นะครับ อันนี้จะหอม หอม
โอ้โห มาแล้ว
หมดเวลานอกเดี๋ยวนะสิ
เฝอ เฝอ เฝอ
บีบมะนาวจักหน่อย
ข้างในนี่จะมีเนื้อนะ มีเนื้อ มีลูกชิ้น มีไข่นกกระทา
เจ้า นะครับ ผักเอา
เดี๋ยวกินให้เบิ่งก่อน
ร้านนี้อร่อยมาก
เออ เอา มายามใดก็เที่ยงอยู่ดีตลอดเนาะ ก็เลยแวะตลอดเลย บ่พลาด
อย่างเนาะ
อ่ะ กินก่อนพี่น้องเอ้ย
มาให้ขนม
แค่น้ำก็หอมแล้ว ไม่ต้องปรุงแล้วมั้งนี่
อือฮึ
โอ้ คือสิลำบากไปเนาะ
บ่หนัก บ่หนัก
บ่ไปบ่ไทยนะ
อร่อย แซ่บ
บ่ไปไทยบ่ครับ
ไปอยู่ งานออกพรรษาที่ไป
งานออกพรรษาบ่ ไปเที่ยวไทย
มาฮะ ทุกท่าน กินเฝอด้วยกัน หรือก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ช้อนเพิ่นใหญ่ดีเนาะ ปรุงจังไดเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เฝอมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอกินก่อนนะครับผม แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับผมนะ
ผมถ่ายอยู่นะ
อร่อย
บอกเอฟซีมาดูผมก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าอะไรนะ
ถ่ายลงเพจ
แซ่บแซ่บ
ทุกคน
แซ่บบ่ดี จักอีหยังเป็นอีหยังบัดนี้ปรุงบ่ถืกคือกัน ผงชูรสนี่ ใส่จักหน่อย กะปิได้ใส่บ่ ใส่เนาะ จักหน่อยเนาะ มีหยังอีกบัดนี้ ใส่
เอา เดี๋ยวสิปรุง
เอาซอสมาจากไทยตัวนี้
เดี๋ยวปรุงให้เบิ่ง
สลัดไทยอยู่ ใส่จักหน่อย
นี่นะครับผม
ใส่น้ำปลาได้จักหน่อย
มีไข่นกกระทาด้วย
ปรุงกันแล้วเหรอบ่ มื้ออาหารแล้ว
เห็นพริกแล้วน่ากลัวมาก
ข่อยกินเลยได้ข่อย
กินเลยบ่ บ่ปรุงเลยบ่เจ้า
จักหน่อย
สุดยอดเลย ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง หรือว่าเฝอ
เฝอ ไม่ใช่เฝอ
เอ้า มันอีหยังกันแน่เดี๋ยวดิ
เฝอ
แล้วก็เฝอก็ถืกแล้วเด้
เจ้าเฝอ
เฝอ เอาเฝอมันบ่ถืกบ่
เฝอบ่ถืก
เอามันเอิ้นยากเลย
มันบ่ยาก
ยากบ่เอิ้นเฝอ
อร่อย
เป็นไง โอเค
โอเคครับ
โอเคบ่
ขนาดตอนนั้น ลุยจะยังคงลุย
สุดยอด ถ้ามันคล้ายๆ อันมาม่าเนาะ
น้ำซุปมันเหรอ
เออ
น้ำซุปต้มกระดูกงัวสดๆ เลย
ต้มกระดูกงัวบ่นี่
แม่ นั่น เราไปได้มา
ตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราไปนคร
เท่าใดครับ
รวมไหม
บ่ครับ จ่ายคนเดียว
โอ้ จ่ายคนเดียว เอาอะไรบ้าง
อันเดียวนี่ครับ
25,000 กีบ
25,000 กีบ
25,000
25,000
เงินไทยนะ
600 600 บ่ หรือ 650 800
ประมาณหมื่นเดียว หมื่นหนึ่งประมาณ 20 หรือ 20 ขึ้น ประมาณนี้แหละ
40 บาทบ่
จักหลายๆ เลยแต่เราจะเป็นบ่แม่น
นี่ 10,000
อยู่ใส่น้ำ
เด้ เด้ ที่นี่เด้ นี่ นี่ นี่
โอ้ เห็นแล้ว บ่เป็นหยัง
หมื่น
บ่ฮอด ยังอีก 10
15,000
อีก 10,000
หมดแล้ว เงินมีอยู่ 15,000 40 บาทเนาะ เป็นเงินไทย
แม่น
เท่าไหร่
ของกีบให้น้องไรบุเป็น มา 60
เดี๋ยวเอาอยู่ที่ก็ได้ เอาอยู่ที่ก็ได้
เออ
ก็ได้นะ
ผู้เดียวอ่ะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
265,000 อันนี้เพิ่นมีนี่
265,000 เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์กับพระอาจารย์
กีบนะ ไม่ใช่บาทนะ
บ่
เดี๋ยวจะเอา
โน่นโน่นโน่นนะฮะ โอเค
เพิ่นมีบักหลายเงินบาท เงินกีบเพิ่นน่ะ
นี่ นี่ เอาที่ก็ได้
เรายังไม่ได้แลกเงินกีบเลยเนาะ มีติดตัวอยู่แต่ว่ามีไม่เยอะนะฮะ ทุกท่าน ก็ผมเหลืออยู่ประมาณ 15,000 นะฮะ 15,000 ก็
15,000 ประมาณ
เอาไปเลยจ้า
ผมมีอยู่ประมาณ 400 บาท
ไทยว่า 700,000 ได้โยมจะให้
บ่รู้จักเท่าไหร่
โอเคนะฮะ ทุกท่านก็สำรับประทานนะ เฝอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย